ค่ะหมอไม่ฉีดยาแล้วค่ะคุณหมอใจดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอ
เป็นอะไรมาคะวันนี้
ไอค่ะ แล้วก็เจ็บคอแล้วก็ปวดหัวค่ะหมอ ค่ะ
ไปทาถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นก็ค่อยกลับมาหาหมอใหม่นะ
ค่ะ
สงสัยเป็นต่อมไททอนซิลอักเสบเนาะ
ค่ะ
เป็นหวัดด้วยไหมคะ
เป็นนิดหน่อยค่ะ
มีอาการ
มีนิดหน่อย
โอเคโอเค อ่าโอเคไปรับยาด้านนู้นเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะหมอ
ค่ะ
เด็กหญิงทองขวัญรับยาค่ะ อันนี้เป็นยาแก้ไข้นะคะ เวลาปวดหัวตัวร้อนหรือมีไข้ขึ้นสูงค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นยาแก้แพ้
ค่ะ
นะคะ รับประทานหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ก่อนนอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นยาแก้อักเสบนะคะ เม็ดอาจจะใหญ่หน่อย
ค่ะ
เปิดในเครื่องเล่น VCD ก็ได้นะคะ แล้วก็เต้นแล้วออกกำลังกายไปด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็น แล้วก็ทานไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะแก้ที่แพ้ยาแก้อักเสบใช่ไหมคะ รับรองหายสนิท ท่านไหนสนใจก็รับประทานได้นะคะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แม่ได้ยาแล้วค่ะ